สวัสดีครับวันนี้พบกับการ cast เกมครั้งที่2นะครับอยู่กับเกม Elsword กันเช่นเคย นี่กับผมมาคุงส่วนวันนี้โปลูคุงผมเอาเก็บเข้าไปเนื่องจากว่ามันค่อนข้างหิวนิดหน่อย วันนี้ย้ายจาก map ออเทล่ามาอยู่ Feita นะครับ วันนี้สิ่งที่เราจะมาทำกันก็คือเอามีแป๊บหนึ่งมีของขวัญเข้าเดี๋ยวค่อยไปรับแล้วกัน เราจะเคลียร์ ด่านทั้ง4ด่านในระดับยากมากคนเดียวนะครับ ซึ่งจะแยกเป็น4 part คือ part ละอย่างนะครับ เนื่องจากว่ามันจะไม่เวลามันจะไม่พอ งั้นอย่าเสียเวลาเรามาด่านแรกทางเข้าวิหารกันดีกว่านะครับ ยากมาก ดู skill ก่อน skill นี่มัน skill PVP ผมก็ปรับ skill แป๊บหนึ่ง double slash โอเคพร้อมแล้วงั้นเราก็บุกกันเลยขออภัยที่พูดเสียงดังไม่ค่อยได้นะครับ เหมือนเดิมคอมมันช้าเน็ตมันก็ช้า ก็ทนไปหน่อยนะ เอาล่ะมาแหละ สำหรับด่านนี้มันก็ไม่ได้ยากเหมือนกับด่านออเทล่าคอนะครับมันไม่นานเท่าออเทล่าคอนั่นแหละ ผมก็ใส่ชุดเดิมชุด Feita ให้เข้ากับด่านที่เล่นด้วยเพราะตอนนี้ผมอยู่ใน Feita อุ้ย ผมไม่ค่อยชอบตัวนี้เท่าไหร่ไอตัวที่มันพุ่งใส่เมื่อกี้มันชื่อว่าไฟ มันชอบพุ่งใส่แล้วดาบมันก็ฟันไม่ค่อยจะโดนด้วยดิปัญหาว่าแต่ทำไมผมต้องฟันข้างหน้าไม่ไฟข้างหลังวะ ช่างมันฟันอยู่แล้วก็ฟันเถอะ ผมรอท่าเดิมที่จะใช้กับมันนั่นก็คือ Armageddon Blade ใช้เหมือนเดิม หล่นมาได้ เฮ้ยแป๊บนึงรอมันพุ่งไปก่อน เรียบร้อย จะเคลียร์ด่านแรกแล้วรู้สึกจะเร็วกว่าเทเลคอนนะครับนี่ขนาดระดับยากมาก เอาละก็เล่นกันต่อ ออกมา2ตัวเลยเว้ยรอบนี้ มันไม่ตายสักตัวหนึ่งเลย ตายแล้วไม่ต้องพูดกันไปกันต่อ เฮ้ยเกือบ ต้องใช้เวลาหน่อยในการจัดการมันก็ไม่จัดการยากนะหรอก รอบนี้ไม่มีเสียงสกายแทรกคือรอบที่ต้องขออภัยด้วยที่จะมีเสียงสกายแทรกเนื่องจากว่าผมว่าปิดแล้วนั้นมันมีเสียงอยู่ได้ แต่รอบนี้ไม่มีแน่เพราะผมปิดสกาย 100% รอแป๊บนึงเดี๋ยวมันจะมีตัวอะไรพูดไม่รู้2ตัวหรือตัวเดียวตัวเดียว ตัวเดียวไม่เป็นไรกี่ตัวมาได้หมดอะ เพราะใช้ท่านี้ตลอด เฮ้ยเฮ้ยเอาตก ได้ไงวะ มันก็ไม่มีรูนี่ ช่างมันเอาลงอีกแล้ว จะเหลือกันนาวะ ตกอีกแล้วตกได้โล่เลยวันนี้เอามันยังมาอีก ยังไม่ สองทางนี้ด้วยได้หลายตัว อีกตัวหนึ่งไม่ต้องใช้ก็ได้มั้งอาร์มาเกดดอนฟันอีกเดียวพอแล้วน่าจะทันอยู่ เอ้ยเกือบ สองตัวแล้วอันนี้รอมันโตขึ้นหน่อยแป๊บนึงรอมันแยกตัวมาก่อนโอเคพร้อมแล้ว เฮ้ยโอ้โหโดนจนได้ ตัวนี้อีกสองตัวครับ อ้าวตัวเดียวอ่ะสองตัวไม่เหรอ เอานี่ไงมาแล้ว เหมือนเดิมฟันกันต่อฟันแล้วไม่ทิ้งรอบนี้ <laughs> เพราะว่าเราจะไม่ทิ้งมันไว้เอ๊ะมันต้องทิ้งไว้ตรงนี้ดิงั้นเราพามันต่อไม่ได้ ช่างมัน เอาละนะครับต่อเลย อาร์มาเกดดอนเบลด เหมือนเดิมไม่ได้ใช้เป็นถ่ายท่าเดียวคือท่านี้มันไม่คุ้มสุดไม่ได้กับท่าอื่นพอเราต้องจัดการมอนในหมู่มากใช้ท่านี้จะดีสุด ว่าช่วงแรกไม่ค่อยยากหรอกแต่จะไปยากก็ตรงด่านพวกโบสถ์ได้ดินสวนใต้ดินซึ่งเป็นด่านมิสซันสุดท้ายของแพทแมปนี้ เฮ้ย ตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหมอีกหนึ่งแมป รู้สึกว่าด่านต่อไปมันจะมีหลุมด้วยงั้นต้องห้ามตก ตัวนี้ว่าผมจะตกไหม <laughs> เอาล่ะเล่นกันต่อ อาร์มาเกดดอนเบลดสเต็ปเติมเล่นทั่วไทยอย่าตกนะ ดีไม่ตก <laughs> ไม่เกือบตก เฮ้ย เอาล่ะฟันฟันฟันอย่างเดียวมีหน้าที่ฟันคือต้องฟัน รู้สึกการเล่นไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่มันไม่มันเวลาไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแต่พอมีเรื่องบางอันมันก็ยากเกินจะแก้ไข ครึ่งหลอด ฟันกันต่อครับ ฟันไปเรื่อยๆข้างในมีกล่องเนี่ยมีอะไรในนี้ มีฮิวแต่คงไม่ต้องฮิวแล้วมั้ง เพราะเลือดมันเต็มจะเต็มอยู่แล้ว ดังนั้นเราจะไม่ฮิวเราจะไปกันต่อเอาตก โดด ฟันตัวสุดท้ายแล้วครับต่อไปเป็นบอส เอาล่ะเข้าสู่บอสกันเลย เกียร์ทีแล้วเนี่ยไม่ได้ดูเวลาด้วย เดี๋ยวเสร็จก็คงรู้ บอสตัวนี้มันไม่มีหัวนะสังเกตดีๆหัวมันเป็นไฟ แต่นั่นไม่ใช่เซนเอาไฟแหลกจ้ะ เอาล่ะพร้อมนะครับ ขั้นแรกก็ต้องเจาะเกราะมันก่อนเอาไม่เข้า คือเราจะอ้อมไปด้านหลังดีกว่าเพราะตรงนี้มันใช้เกราะอยู่มันคงไม่น่าจะโดน เอาล่ะพร้อมแล้วไปกันเลยเอามันเดียวไป โหเปิดเกราะอีก เฮ้ย โดนมันเล่นซะแล้วแต่มันฟันช้า กระเด็น คือเราจะฟันไปเรื่อยๆนะครับคงจะไม่ได้ใช้ท่าอะไรเพิ่มแล้วนอกจากฟันอย่างเดียว ดูไม่ได้ใช้อาร์มาเกดดอนไหมเนี่ย เอาได้ใช้อยู่เอาจัดเต็มรอบสุดท้ายจบเกม ดึงดาบออก รู้สึกมันจะฟันตรงเป้ามันพอดีเนี่ย ผ่านไปเรียบร้อยสำหรับ mission แรก ชนะ เอาได้รับฉายาใหม่ด้วย เดี๋ยวไปดูด้วยว่าฉายาอะไร ตัวนี้ จะได้เกรดอะไรรอบนี้ เอาคอมโบบิงเหรออ้าวได้น้อยจัง ได้ A ตัวนี้ได้อะไรมาบ้างก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ คือเมื่อกี้ได้ฉายาใหม่ผมจะดูว่ามันได้ฉายาอะไร Feita อะไร Feita ออฟเซอร์เวียอ่านไม่รู้เรื่องเหมือนกันพลังป้องกันเวทบวก10บวกต้านทานความมืด20มันไม่ดีเท่าของที่ผมใส่อยู่กันผมจะไม่ใส่แล้วกันนะครับ เอาละครับพบกันใหม่ part หน้า part 3วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ part หน้ากับด่าน หอคอยวงกตแต่ถ้าเกิดมีเวลาพอผมจะเล่นหอคอยวงกตควบกับโบสถ์ใต้ดินไปเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันคงไม่ทันจริงๆเนื่องจากผมก็มีงานเพิ่มอีกงั้นขอจบการ cast เกมแค่นี้สวัสดีครับ